สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อเลยครับผมก็วันนี้เช่นเคย เดี๋ยวเราจะมาขึ้นงานมีดกันหน่อยดีกว่านะครับผมก็เอาเป็นว่าเป็นมีดพกแล้วก็จะขึ้นมีดไทยบางส่วนให้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะอ่ะผมเริ่มจากสิ่งนี้ก่อนเลยแล้วกันฮะ คุณผู้ชมจะเห็นว่าตัวนี้คือ black fox นะครับผมไซส์แบบไม่ยาวมากแต่ว่าราคาเนี่ยจะแพงนิดนึงนะครับ นี่นะ black fox กล่องดำนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรฮะ สมมติว่านี่คือเป็นของของเราใช่ไหมเราเปิดมาแล้วก็ feeling จะดีนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันเป็นงานไซส์ที่แบบน่ารักน่ารักนะใส่เขาเรียกว่ากันชื้นให้ด้วยนี่นะฮะ ใส่กันชื้นให้ด้วยไซส์ไม่ใหญ่มากครับถือว่าเป็นมีดพกที่ ไซส์กำลังเหมาะมือนะเหมาะกับคนตัวเล็กนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดว่าตัวใหญ่อย่างผมเนี่ยคืออาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับผมคือเจ้านี่เนี่ยบริเวณซองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันจะเป็นซองหนังที่ผมรู้สึกว่าดีไซน์มาได้ดีมากเลยครับ ตัวนี้ดีไซน์ดีมาก และจะมีรูทั้งหมด 3 รูด้วย ซึ่งไอ้เจ้ารูเนี่ยคือหลักๆทำหน้าที่ในการระบายความชื้นนั่นเองนะระบายอากาศด้วย ซึ่งการที่เรามีอากาศแทรกเข้าไปด้านในนะครับผมทำให้การเกิดเขาเรียกว่าปฏิกิริยาของสนิมอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะลดลงนะนี่คือแบบเทคโนโลยีแบบสมัยเก่าๆนิดนึงนะแต่ว่ามันก็คงช่วยได้ไม่เยอะมากนะครับผมแต่ว่าเขาก็มีให้ทั้งหมด 3 จุดนะพอใส่แล้วมันก็จะดูแบบแลดูสวยงาม บริเวณตรงด้านของซองเนี่ยก็จะเป็นแบบเดินด้ายสีขาวนะครับผมซึ่งก็โอเคอะนะฮะทำมาได้ค่อนข้างเนี้ยอยู่พอสมควรเลย ตัดภาพมาอีกฝั่งหนึ่งก็เดินด้ายสีขาวเช่นกันนะครับผมแล้วก็จะมีตัวสอดเข็มขัดให้ 1 จุดนะครับแล้วแกะตัวล็อกออกมาปั๊บเนี่ยคุณผู้ชมจะพบกับว่ามันเป็นมีด Black Fox คุณผู้ชมฮะซึ่งทรงของมันดีไซน์ของมันเนี่ยนะมันเป็นดีไซน์ของ Black Fox ที่เหมือนกับตัวใหญ่เลยฮะคุณผู้ชมฮะ เหมือนกับตัวใหญ่ที่ไซส์มีการโหลดลงมา น้ำหนักนะฮะค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะครับผมตัวนี้มันจะเป็นงานเหล็ก AUS 8A นะครับซึ่งไอ้เจ้าเหล็ก AUS 8A เนี่ยมันจะมีความแข็ง แล้วก็เขาเรียกว่าความแข็งเนี่ยมันจะแบบ เขาเรียกว่าเกรดประมาณสักเหล็ก D2 ขึ้นไปนะฮะนะแต่ว่ามันจะได้อีกเรื่องนึงที่ดีก็คือมันขึ้นสนิมยาก นี่คือข้อดีของคุณสมบัติของเหล็กตัวนี้นะฮะมันจะขึ้นสนิมยากกว่าพวกประเภทแบบเหล็ก D2 อะไรทั่วๆไปนะตัวนี้คือมันจะขึ้นสนิมได้ยากกว่าแล้วใบมันปัดเงาออกมามันดูค่อนข้างมีดีไซน์ที่สวยงาม นี่นะ มีโลโก้ของ Black Fox อยู่ด้วยนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Black Fox ด้ามจับก็จะเป็นด้ามไม้แท้นะตอกได้หมด1จุดก็คือจะเป็นตัวนี้แล้วก็อีก1จุดจะเป็นหมุดแบบมีรูสามารถร้อยเชือกได้ด้วยนะครับผมนะ จะเป็นใบเงินครับค่อนข้างเงานะตัวนี้ใบค่อนข้างเงาถ้าเกิดคุณได้ไปขัดเนี่ยรับรองได้เลยว่าเงางามแน่นอนนะครับตัวทรงของใบมีดเนี่ยมันจะเป็นทรงลักษณะคล้ายๆของมีดแบบของเนปาลนะ ลักษณะเหมือนมีดเนปาลมากกว่านะที่จะแบบว่าเป็น ลักษณะแบบเหมือนเหน็บไทยบางคนก็บอกว่าอาจารย์เหมือนเหน็บไทยเลยแต่ว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นไปทางแบบของเนปาลมากกว่าแล้วก็บริเวณด้านหลังเนี่ยมันจะมีฟันหยักนะครับผมนะข้อดีของมันก็คือสมมติว่าคุณต้องการที่จะออกแรงด้านบนเนี่ยนะคุณก็สามารถกดได้แล้วมันก็ไม่เลื่อนด้วยนะมันจะค่อนข้างที่จะกระชับดีนะฮะ ผมจะวัดความยาวให้คุณได้ดูกันนะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวขยับก่อนนะมีเก้าอี้แล้วโหยากเหลือเกินนะฮะ <coughs> ผมจะให้ดูความยาว ของด้ามเนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันจะราวๆประมาณ5นิ้ว ใบมีดอีกประมาณ7นิ้วความยาวโดยรวมคือประมาณสัก12นิ้วซึ่งไซส์ขนาดนี้เนี่ยมันจะพอๆกับโคลัมเบียใบเงินแต่ว่าความหนักคนละเรื่องความแกร่งคนละเรื่องเลยนะฮะตัวนี้แข็งประมาณ61 HRC น่าจะได้แล้วที่สำคัญก็คือ มันเป็นมีดทรงสวยที่สามารถสับไม้ได้จริง นี่เอาของที่มันใช้งานได้จริงมาให้ดูกันนะครับคุณผู้ชม เนี่ยนะใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้แล้วที่สำคัญก็คือส่วนทรงองค์เอวของเขาเนี่ยมันค่อนข้างมี body shape ที่ค่อนข้างสวยแล้วก็มักจะเป็นที่นิยมสำหรับคนที่เป็นสายเดินป่านะครับผมของทั้งแถบทั้งฝั่งยุโรปเขาจะชอบทรงมีดสไตล์นี้นะ นี่เอาให้ดูกันนะครับผมก็เล่มหนึ่งอยู่ที่800 บาทนะครับคุณผู้ชมส่งฟรีถ้าใครจะรับติดต่อได้นะครับส่วนใครบอกว่าแพงก็ไม่เป็นไรนะฮะผมก็ต้นทุนมาแพงเหมือนกัน ผมก็ต้นทุนมาแพงเหมือนกันนะฮะ อ่ะโอเคนะครับผมสวยๆแบบนี้ก็มีให้บริการ3เล่มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครถูกใจจริงๆเนี่ยจะติดต่อเข้ามาใหม่เยอะๆกว่าเดิมนะ อ่ะโอเค แต่ถ้าคุณมองว่าไอ้เจ้านี่มัน800 บาทแล้วมันแพงเนี่ยนะ ผมก็มีงานแบบเบาๆให้คุณเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะไม่เท่เท่านะ ถามว่ามีดทางต่างประเทศเนี่ยมันแพงที่ดีไซน์นะครับคุณผู้ชมมันแพงที่ดีไซน์มันแพงที่รูปลักษณ์นะครับนะไปแบบนี้กล่องแบบพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้นะครับ800 บาทนะครับผมใครรับจบติดต่อได้ที่เบอร์โทร 063-130-5304 นะครับผมร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมอย่างที่บอกไปถ้าส่งเมื่อกี้แพงอ่ะคุณเอาตัวนี้เลยครับ ใบเลื่อยตัดหินอ่อนฮะตัวนี้300 บาทด้วยครับคุณผู้ชมไม่รวมส่งนะ ถ้าคุณจะรับแล้วก็ตัวนี้มีให้รอบนี้ไม่แพงฮะรอบนี้ไม่แพง300ลุยงานหนักได้มีค่าส่ง50 บาทก็คือถ้าสั่งเล่มนี้เล่มเดียวจบที่350จ่ายที่ปลายทางได้ บูไปเลยฮะคุณอยากจะสับกับไม้พงไม้ไผ่หรือว่าคุณจะเอาเข้าไปในป่าตัดกิ่งไม้หาฟืนเนี่ยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือไม่ต้องเสียดายของเราซัดกันนัวได้เลยฮะบริเวณหน้าจับไปด้ามไม้ครับคุณผู้ชมแล้วก็จะมีรัดครอบเป็นสีเงิน แล้วก็บริเวณใบมีดเนี่ยจะเปิดคมแล้วด้วย 100% นะครับผมเรื่องของความหนักหน่วงในการใช้งานเนี่ยไม่มีปัญหาเลยคุณสามารถใส่ได้เต็มกำลังเลยนะครับนี่จะเป็นงานไทยนะฮะอันนี้มาจากทางแพร่นะครับผมก็ผมได้มาจากร้านพร้อมเจริญทรัพย์นะครับผมซึ่งพร้อมเจริญทรัพย์เนี่ยก็เป็นพี่ของผมเองที่เขาทำมีดอยู่นะครับผมแล้วก็เขากำลังทำมีดเหน็บประกวดเดินสายนะแต่ว่าตัวเดินสายเนี่ยก็จะแพงมากนะครับตัวประมาณสัก 4-5 พันเลยนะครับก็เขากำลังจะเข้าโครงการแบบว่า แข่งประกวดมีดเหน็บนะแบบจะมีแบบสายใช้งานกับสายสวยงามนะซึ่งเขาก็จะลงแข่งเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นเกรดใช้งานนะครับคุณผู้ชมซึ่งถามว่าคนตีเนี่ยเป็นใครก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านเขาเอามาตีร้อนนะครับตีร้อนเสร็จแล้วก็ เขาเรียกว่ากล่อมด้วยน้ำมันอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็เปิดคมแล้วนะฮะคือเรื่องของดีไซน์ที่สวยงามเนี่ยคงจะไม่ได้สวยฉูดฉาดขนาดนั้นแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นมีดทรงลักษณะมันจะบางคนเขาจะเรียกว่าเป็นใบข้าวนะแต่ใบข้าวอีกแบบนึงจะสวยกว่าแบบเหล็กแหนบนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันเหมือนจะหมดไปแล้วนะ ตัวนั้นจะสวยกว่านะครับตัวนี้ก็จะมีท้องมีดเยอะนิดนึง นะเขาเรียกได้ว่าเป็นมีดใช้งานจริงๆเข้าสวนเข้าไร่ตัวนี้จบเลยนะครับคุณผู้ชม เอาไปนะใบเลื่อยตัดหินอ่อนตัวนี้300 บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผมนะถ้าบอกว่าตัวแรกแพง แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะขยับขึ้นมาหน่อยอาจารย์อยากได้เป็นประเภทของ เขาเรียกว่าเป็นเหล็กแหนบอ้าวนี่ ทรงปลาหลดเหลืออยู่2เล่มตีร้อนน่ะคุณผู้ชมลองดูริ้วของการตีร้อนขึ้นลายขึ้นมาเนี่ยครับสีลักษณะมันจะเหมือนกับไทเทขึ้นลายแบบนี้เพราะว่ามันถูก ตีร้อนและกล่อมด้วยน้ำมันอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่าการปฏิกิริยากับเหล็กเนี่ยมันจะขึ้นแบบชัดเจนนะครับผมนี่นะเหล็กแหนบ ข้อดีของเหล็กแหนบคือมันมีความแข็งแล้วก็มันจะมีเขาเรียกว่าฟังก์ชันการใช้งานที่ลุยหนักได้นะแต่ข้อเสียของมันก็คือหลักๆก็คือแหนบที่จะเอามาใช้ตีเนี่ยบางทีเขาผ่านการใช้งานแบบหนักๆมามันอาจจะมีร่องรอยการแตกอยู่ด้านในเหล็กแหนบเนี่ยนะครับผมถ้าใครไปเจอแบบนั้นอ่ะมันก็จะมีปัญหาเรื่องการใช้งานที่มันไม่ควบแน่นพอไม่ควบแน่นไม่พอใช้งานจริงมันอาจจะหักได้นะครับผมแต่ว่าตัวนี้มันตีร้อนมามันก็เลยแก้ไขปัญหาตรงส่วนนั้นได้ในประมาณหนึ่งเลยนะครับ นะอันนี้เล่าให้ฟังนี่เป็นทรงปลาหลดนะครับคุณผู้ชมเป็นทรงปลาหลดนะน้ำหนักค่อนข้างที่จะถามว่าหนักไหมถ้าเทียบกับแลมโบ้ไม่หนักเลยแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับงานปกติทั่วไปก็หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ผมเป็นคนตัวใหญ่ผมถือแล้วผมยังรู้สึกว่ามันก็สะท้านมืออยู่พอสมควรนะแต่ว่าด้วยความที่มันมีน้ำหนักที่มันค่อนข้างเยอะแล้วเวลาที่เราเอาไปลุยงานหนักเนี่ยคุณผู้ชมเหวี่ยงเล็กน้อยมันก็เข้าเนื้อ ของไม้หรือว่าไม้ไผ่ต่างๆได้ค่อนข้างดีนะนี่นะครับ อ่ะโอเค ตัวนี้ 350 ครับแพงกว่าเมื่อสักครู่ 50 บาทนะครับผม อันนี้ไม่รวมส่งนะ ถ้าค่าส่งด้วย 50 บาท จบที่ 400 บาทจ่ายที่ปลายทางได้ครับ อันนี้จัดให้ไปเลย 2 รายการนะครับผม แล้วก็รายการถัดไปเดี๋ยวตอนนี้ผมขึ้นงานแบบเบาๆไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่างานรอบของน้องผมที่เป็น dealer ส่งมาให้เนี่ย ผมรับรองได้ว่า น่าสนใจแน่นอนเป็นงานมีดพับด้วย ตอนนี้เนี่ยผมเปลี่ยนการสั่งใหม่ก็คือผมจะสั่งมา ประมาณสัก 15 วันลงของครั้งหนึ่งเลย เพราะว่า คราวที่แล้วเนี่ยนานไป นะเดือนละครั้งนานไปรอบนี้ 15 วันลงของครั้งหนึ่งคุณผู้ชมจะได้ของที่หลากหลายนะครับผม มีดพับเหลืออยู่เล่มเดียวฮะคุณผู้ชมก็เลยเอามารีเมคมาอีกรอบนะ Fox Outdoor ฮะ <coughs> ทรงกรงเล็บใครที่ยังไม่มีใครที่ยังไม่ได้ใครที่ยังไม่โดนแล้วก็ตัวนี้ยังเหลือให้1ชิ้นนะครับคุณผู้ชม อันนี้ผมเหลือให้1ชิ้นนะขนาดพับอยู่เนี่ยประมาณสัก4นิ้วน่าจะได้นะ4นิ้วครึ่งโดยประมาณ เปิดใบมีดออกมาปั๊บเนี่ย นะ ต้องนิดนึง เนี่ยนะครับผมมันจะเป็นลักษณะแบบกรงเล็บนะครับเปิดออกมายาวประมาณเกือบ9นิ้วดีไซน์เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยคือเหมือนกรงเล็บลักษณะคล้ายๆกับคารัมบิดนะครับสำหรับงาน Fox Outdoor และคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าบริเวณตรงประกับด้านข้างเนี่ยเขาจะมีร่องรอยนะตรงด้านใต้เนี่ยมีร่องไว้สำหรับความหนืดแล้วก็ด้านบนเนี่ยมันจะเป็นร่องระบายเหงื่อได้ด้วยความที่ตัว body เนี่ยลักษณะเหมือนกับโครเมียมลื่นๆแต่ว่าตรงนี้ช่วยได้นิดนึงนะเนี่ยก็แล้วก็การจับต่างๆเนี่ยเขาจะมีร่องนิ้วให้ทำให้มันไม่ลื่นมากมายนักเวลาที่คุณใช้งานจริงนะครับผมอีกฝั่งเป็นคลิปเหน็บสีเงินเวลาจับปั๊บใช้งานได้ค่อนข้างที่จะ กระฉับกระเฉงอยู่พอสมควรนะเสียดายตรงด้านบนตรงนี้มันไม่มีตัวล็อกนิ้วตอนกดนะจริงๆแล้วมีตรงบริเวณตรงสันมีดตรงนี้ก็ได้นะมันจะทำให้การจับกระชับมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและถ้าเกิดคุณต้องการเป็นเจ้าของเจ้าสิ่งนี้แล้วเราก็250 บาทไม่รวมส่งครับค่าส่ง50 บาทนะสำหรับมีดพับตัวนี้เหลือเล่มเดียวฮะ งานมีดพับนี่รอคอยรอยคอให้มันมาถึงมากๆนะครับเพราะโอ้โห <coughs> สั่งแต่ก่อนปีใหม่ฮะ ยังมาไม่ถึงเลย นะกะว่าจะมาต้อนรับตอนช่วงปีใหม่ก็ไม่ทันการซะแล้วนะฮะ ไปต่อฮะคุณผู้ชมมีอะไรบ้างที่ยังพร้อมส่งนะตอนนี้ มีเชฟ เซาะกระดูกครับตัวนี้350 บาทนะครับถ้าจะรับมีค่าส่ง50 บาทด้วยนี่คุณแม่เขียนไว้ให้นะครับ350บวกค่าส่ง50นะฮะ คือตัวนี้เนี่ยผมจะค่อนข้างชื่นชมอีกอย่างก็คือตัวบริเวณซองถึงแม้มันจะบางแต่มันก็ยังมีความเหนียว ซึ่งมันจะแตกต่างจากงาน ของที่ไม่มี branding แล้วก็มันจะแตกต่างกับงานของ เจ้า ของโอมากาเสะที่เป็นตัว350เท่ากันนิดนึงเรื่องของซองนะคือตัวนี้จะเหนือกว่านิดนึงแต่พอเปิดมาดูด้านในเนี่ย <coughs> เรื่องของตัววัสดุของใบมีดเนี่ยจะเป็นเกรดเดียวกัน นี่นะครับผมจะเป็นเกรดเดียวกันบริเวณตรงปลายเนี่ยสามารถที่จะเซาะกระดูกเซาะเนื้อต่างๆได้เพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้มีดีไซน์ที่แหลมคมแล้วก็ ปลายที่มันเรียวมันจะมีความฉวัดเฉวียนได้นิดนึงนะบริเวณของใบมีดเนี่ยมันจะมีการเปิดคม 100% นะครับโดยที่ตัวใบดำของเขาด้านบนจะมีการฉลุลวดลายเนี่ยนะ ขึ้นริ้วลวดลายซึ่งมันก็จะเป็นริ้วที่ฉลุลงไปในตัวเนื้อวัสดุเลยนะครับแล้วก็ตัวใบมีดด้านล่างจะปัดเงาเลยทีเดียวบริเวณตรงร่องนิ้วด้านล่างเนี่ยจะเป็นการจับที่กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็หมุดจะตอกได้หมด2จุดนะครับไอ้3จุดนะครับ1 2 3ตรงนี้เลยนะฮะแล้วเวลาจับใช้งานจริงปั๊บเนี่ยมันจะเข้าร่องนิ้วพอดีซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มือใหญ่หรือว่ามือเล็กก็ตามแต่เนี่ยมันข้อดีก็คือมันสามารถที่จะจับแล้วเข้าล็อกได้ทันที เนี่ยไม่เกี่ยงว่ามือเล็กหรือมือใหญ่นะครับแล้วก็บริเวณด้านบนจะมีสันหยักแบบนี้ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าในมีดพับมันไม่มีให้ใช่ไหมบางรุ่นนะมันมีให้แต่บางรุ่นก็ไม่มีเมื่อกี้เอาดอก็ไม่มีถ้ามีสันแบบนี้ให้จะจับได้กระชับมากยิ่งขึ้นเวลาที่คุณต้องการเวทน้ำหนักหรือกดน้ำหนักลงไปด้านหน้าเลยนะครับผมการมีสันตรงนี้จะช่วยให้เราสามารถทำได้กระชับมากยิ่งขึ้น smooth มากยิ่งขึ้นและนี่คือข้อดีของเขานะครับแล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมต้องการตัวซอกกระดูกตัวนี้ใครยังไม่มีมีดเชฟไว้สำหรับการใช้งานครับตัวนี้อยู่ที่350 บาทค่าส่ง50 บาทนะครับคุณผู้ชมให้เห็นชัดเจนแล้วนะแต่ว่าถามว่าเอาไปสับหมูได้ไหมก็คือทำได้ดีในระดับหนึ่งนะแต่ว่ามันก็จะไม่เท่าปังตอปังตอจะทำหน้าที่ได้ดีกว่านะครับนะอ่ะโอเค ก็เล่าสู่กันฟังนะครับคุณผู้ชมฮะ จริงๆแล้วเนี่ยผมพยายามที่จะหาความหลากหลายของมีดเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปต้องรอของเลยนะครับผมช่วงปีใหม่ขนส่งชะงักหมดเลยนะครับมีพี่บางท่านสั่งของกับผมแล้ว มีการชะงักช่วงปีใหม่ขึ้นมาก็เลยแบบทำให้ช้านิดนึงต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็มีพี่ท่านหนึ่งติดต่อมาบอกว่าอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้เปลี่ยนเวลานัดนะแต่ว่าขนส่งเป็นคนเปลี่ยนเวลานัดอะไรเงี้ยแล้วก็ผ่านไป2วันยังไม่มาส่งเลยผมต้องขอโทษด้วยนะครับพอมันขึ้นจากขนส่งปั๊บเนี่ย ผมไม่รู้จะทำยังไงจริงๆพยายามติดตามแล้วแต่มันยากมากนะฮะ กับขนส่งเนี่ยมันไม่ใช่บริษัทของผมไงมันไม่ใช่ของผมมันก็เลยแบบติดตามได้ยากนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะครับผมแต่ว่าผมจะดูแลให้ดีว่าเก็บเงินปลายทางเนี่ยเราก็ เบาใจได้นิดเดียวแต่จริงๆแล้วเก็บเงินปลายทางเนี่ยถ้าเสียหายก็เสียหายที่ผมไงนะฮะแต่ว่าคุณผู้ชมจะเสียเวลาซึ่งเวลามันมีคุณค่ากว่าเงินเสมอ นะครับผมอ่ะโอเคต่อไปมีอะไรมาโชว์บ้างเนี่ยเอ้าอันนี้ยังเหลือเล่มหนึ่งฮะ สำหรับตัวนี้จะเป็นด้ามกราฟิกครับผู้หญิงถือปืนแต่ว่าจริงๆแล้วกราฟิกอีก2ตัวนี่เหมือนคุณแม่เขาจะปล่อยไปแล้วนะไม่รู้ว่าใครจองไว้นะครับเห็นว่าติดจองอยู่นะแต่ว่าก็รอส่งนะครับตอนนี้ของติดจองอยู่ประมาณสัก1 2 3 4 5 6 7 8 ชิ้นนะฮะ8 ชิ้นก็ <laughs> คงไม่ต้องบอกนะฮะว่า8กองเนี่ยว่าอย่าเรียกว่า8ชิ้น8กอง นะติดจองไว้8กองซึ่งผมก็โอเคไม่เป็นไรฮะ ผมยังได้ผมยังไหวอยู่นะ <laughs> สบายมากนะฮะโอเคนะครับผม มีพี่บางท่านจองแล้วก็โอนตังมาแล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมเก็บไว้ให้อยู่นะไม่ต้องห่วงไม่ได้หายไปไหนนะครับ ไม่ได้หายไปไหนเลย ตัวนี้250 บาทไม่รวมส่งครับไม่รู้ว่าถูกใจวัยรุ่นหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือ ถ้าวัยสวอาจจะไม่ชอบเลย <laughs> นอกจากจะไม่ถูกใจไม่พอไม่ชอบเลยด้วยกันได้ซ้ำไปนะครับเพราะว่า ดีไซน์มันดูแบบแว้นๆไปนิดนึงนะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ผิดที่มีดนะแต่ว่าเขาต้องการความหลากหลายไงบางคนชอบกราฟิกเขาก็จะเล่นงานกราฟิกเป็นหลักนะครับผมแต่ว่าโดยส่วนตัวผมก็ชอบเหมือนกันนะกราฟิกก็เก็บเหมือนกันแต่ว่าปัญหาหลักๆคือ คุณฟังผมนะถ้าคุณจะเอาเล่มนี้นะปัญหาหลักๆที่เจอจากการสะสมจริงของผมนะครับประสบการณ์ของผมแล้วผมก็จะเล่าในเชิงวิเคราะห์ของผมเองก็คือ1ครับบริเวณด้ามจับเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ซีดอันดับที่1เลยนะบางคนบอกว่าอาจารย์ใบมีดจะซีดก่อนใช่ไหมเปล่าเลยฮะด้ามจับตัวนี้สำคัญมากซีดก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยนี่คืออันดับที่1อันดับที่2ก็คือพอมันซีดพอมันเฟดแล้วปั๊บเนี่ยมันจะมีลักษณะเหมือนกระดำกระด่างนะฮะแล้วทำให้การเก็บของเราเนี่ยมันดูไม่สวยงามนะซึ่งถามว่านานไหมกว่ามันจะซีดเนี่ยก็อยู่ 2-3 ปีอยู่พอสมควรนะครับนานอยู่พอสมควรกว่าจะซีดแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่คุณเก็บตรง ที่ที่ไม่ได้ดูแลดีมากนักอาจจะตากแดดตากลมเนี่ยก็ไวขึ้นนะอายุการเก็บก็ไวขึ้น อันนี้คือผมเล่าให้ฟังจริงๆนะบางคนบอกว่าอยากสะสมแบบเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลาน ได้ใช้กันนะมันก็จะแบบอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมใบมีดเปิดคมแล้วครับบริเวณด้านบนจะเป็นสันหยักนะครับคุณผู้ชมนี่ เท่ๆกราฟิกชัดๆแบบนี้นะครับผมอัปเกรดคุณภาพกล้องนะใครดูแล้วเป็นยังไงบอกผมด้วยนะครับชัดเจนขึ้นบ้างหรือเปล่านะผมอัปเกรดขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ขาตั้งกล้องอะไรต่างๆคือลงทุนมากๆช่วงปีใหม่กะว่าอยากให้ทุกคนได้มีความสุขกันในการรับชมผมก็พยายามอัปเกรดให้เต็มที่นะแต่ว่าปัญหาหลักๆตอนนี้ผมยังแก้ไขไม่ตกก็คือเรื่องของเสียงสะท้อนของไมค์นะเพราะว่าในห้องมันค่อนข้างก้อง ผมติดไอตัว ซับเสียงแล้วยังไม่พอนะสงสัยต้องติดบนฝ้าด้วยนะซึ่งมันใช้ทุนเยอะเดี๋ยวผมยังไงเดี๋ยวผมรอสักครู่นึงนะครับเพราะว่าตอนนี้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูก็วงเงินเต็มนะ <laughs> กู้มาทำทั้งนั้นนะฮะโอเคครับชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อนะฮะ เมื่อกี้ไป 2-3 รายการแล้วใช่ไหม อันนี้เหลือตัวหนึ่ง มีดติดปลายปืนครับ AK47 ครับตัว300 บาทส่งฟรีดียังไงรีวิวให้ฟังครับคุณผู้ชมฮะนี่เลย แจ่มแจ๋ว แจ่มแจ๋วนี่ คือวันนี้จริงๆมีคนมาติดต่อซามูไรญี่ปุ่นผมนะครับคุณผู้ชมฮะเยอะมาก ไม่น่าเชื่อว่าคนชอบสะสมของเก่าเยอะอะไรสุดๆไปเลยนะครับแต่ว่ามาติดต่อแต่ละคนต่อราคากันเพียบเลย <laughs> คือผมขอโทษด้วยผมได้มาแพงจริงฮะ ตอนที่อยู่ที่เสียภาษีนำเข้าเข้ามาก็ว่าหนักหน่วงแล้วนะมาเจอราคาต่อว่าโอ้ผมก็เลยบอกว่าเอาต้องขอโทษด้วยนะครับผมให้ไม่ได้จริงๆเลยยังอยู่กับผมอยู่นะผมเก็บไว้นะจนกว่าจะเจอคนที่โอเคแล้วก็เอาไปนะคุณผู้ชม ถ้าใครซื้อของกับผมมานานคุณจะรู้ว่าผมไม่ใช่คนที่ยากขนาดนั้น อันไหนผมลดราคาให้ได้ผมลดให้เลยบางทีลดไปโอ้โหเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้คือมันไม่ได้จริงคือไม่ได้จริงนะฮะ ผมขอโทษด้วยแล้วถ้าเกิดผมเอามาขายแล้วผมขาดทุนไป 3-4 พันนี้ผมก็ไม่รู้จะเอามาทำไมนะครับอ่ะโอเคครับตัวนี้เป็นตัวติดปลายปืน AK47 นะครับคุณผู้ชมฮะ สามารถใช้ติดปลายปืนได้จริงนะครับแต่ว่าจะเป็นรุ่น AK47 เท่านั้นนะคุณจะไปติดปืนอย่างอื่นไม่ได้นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันไม่ได้ออกแบบมาแบบนั้นตรงนี้ก็ใส่บริเวณปลายปืนแล้วก็บริเวณด้านหลังเนี่ยคุณสามารถกดได้แบบนี้นี่กดได้นะครับ กดได้เลยแล้วก็บริเวณตัวล็อกด้านข้างเนี่ยคุณผู้ชมดันขึ้นปั๊บเนี่ยกดปุ่มมันก็จะเปิดนะครับ แบบนี้ เด้งแรงๆนะครับ วัสดุเนี่ยเป็นงานสแตนเลสคุณผู้ชมฮะแต่ว่าก็ต้องบอกกันตามตรงว่าไอ้ตัวนี้หมดคมไวนะครับ ถ้าคุณใช้แล้วไม่ดูแลเท่าไหร่เนี่ยหมดคมโคตรไวเลยครับสำหรับตัวนี้นะ แต่เรื่องของความแหลมของเขาเนี่ยมันอยู่ตัวอยู่แล้วความแหลมเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าความคมในการใช้งานจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างหมดไวนะน่าเสียดายตรงนี้แหละเรื่องของงานสแตนเลสนะครับผมมีรูลมให้1รูครับแล้วก็จะมีร่องเลือดขนาดยาวให้อีก1ร่องเลือดนะครับผมถัดมาเป็นประกับไม้แท้มีหมุด2จุดเป็นหมุด4แฉกนะ แบบนี้เลยนะครับผมนี่ติดปลายปืนได้จริงนะครับถ้าคุณจะรับแล้วเราก็ใช้งานได้นะครับมือผมใหญ่นะผมเป็นคนมือใหญ่นะผมสูง183นะครับคุณผู้ชมผมมือใหญ่มากนี่นะ ก็ยังจับได้อยู่นะครับผมเวลาเก็บก็กดลงนิดนึงนะกดปุ่ม แล้วก็ใช้ อย่าเพิ่งกดลงผมพูดผิดนะครับกดปุ่มครับแล้วเอาสันมือเนี่ยพับลงมาจะง่ายกว่าแล้วดัน ลงกรึบนะอาจจะเป็นการล็อกเลยทีนี้อยู่เจิกเลยนะครับผม จัดไปครับ300 บาทส่งฟรีฮะมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ มีซองแบบนี้ไปให้ด้วยนะครับผมนี่ feeling เหมือนอารมณ์เป็นทหารนะฮะ ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก แบบนี้ครับผมมีกล่องเดียวฮะ แล้วก็อะไรอีกเนาะอ๋อนี่โถตีกลับมาได้ ตีกลับมาครับเขาเรียกว่ามีดพกน้อยคอยรัก M390 นะครับตีกลับมา ไม่รู้ทำไมเหมือนกันไม่แกะของผมด้วยนะติดต่อก็ไม่ได้ผมใส่จะเขินผม <laughs> ผมส่งติดต่อไม่ได้เดี๋ยวผมดูให้มันตีกลับมา2เล่มเดี๋ยวเป็นรุ่นเดียวกันนี่แหละ สั่งของผมไป2เล่มแล้วก็ตีกลับมาหรือแม่ขายไปแล้วเดี๋ยวผมดูก่อน แป๊บนึงนะครับ นี่ไปคู่กันนี่จริงๆด้วย <laughs> แม่ยังไม่ได้ขายนะ คู่กันนี่ ปลายโค้งอันนึงปลายแหลมอันนึงตีกลับมาฮะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าแกล้งหรือจริงหรือจังหรือยังไงหรือไม่มีตังค์ หรืออะไรก็ไม่รู้ไม่บอกผมสักคำนะบอกผมตรงๆก็ได้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสั่งแล้วบังเอิญว่ามันมีปัญหาอะไรยังไงเนี่ย นะ คุยกันดีๆก็ได้ไม่ใช่ว่าแบบสั่งแล้วหายแนบไปเลยฮะ แต่ว่ามันไม่เป็นไรนะครับพอดีมันตีกลับมาแค่ออเดอร์นี้แหละแต่ว่าออเดอร์อื่นก็มีหลายคนรับอยู่นะครับ เดือนนึงจะมีตีกลับมาประมาณสัก2ออเดอร์ก็ยังพอได้อยู่นะครับแต่ไม่ใช่แบบโอ้โหรวมกันแกล้งผมตีกลับมาเหมือนตอนที่ผมเปิดร้านใหม่ๆอ่ะเป็น10ออเดอร์โอ้โหผมแย่เลยนะฮะ อ่ะ คู่นี้ใครรับไปผมขอ700ถ้วนนะผมส่งฟรีให้ นี่นะครับคุณผู้ชมฮะปลายตัดอันนึงปลายโค้งอันนึงถ้าใครจะรับนะครับผมด้ามไม้แท้เลยนะ นี่ นี่นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ถามว่างานสำเนาไหมสำเนาแน่นอนนะครับผมถ้าของแท้เนี่ยบัคของแท้เนี่ยมันจะเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะฮะ ของแท้เนี่ยราคาไม่ใช่ตัวละ350แน่นอนครับคุณกำเงินมาเลยประมาณ 3,500 ต่อเล่ม นะฮะ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับจัดไป2เล่มคู่นี้ไป700ฮะ ส่งฟรีแต่ถ้าเล่มเดียวนี่ขออนุญาตเก็บค่าจัดส่งนะครับ เพราะว่าถ้า2เล่มเนี่ยผมก็จะเอากำไรอีกเล่มหนึ่งเป็นค่าส่งให้ แต่ถ้าเล่มเดียวเนี่ยก็เข้าเนื้อ <laughs> มันจะเข้าเนื้อปลายตัดนะคุณผู้ชม22นาทีแล้วโอ้โห วันนี้เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยฮะ ผมได้สั่ง มีดหมอมาประมาณนึงนะครับแต่ว่ามันจะเป็นมีดเพิ่งได้จากนารายมาเล่มหนึ่งแล้วก็ได้ตอกตะกรุด3ดอกมาอีกเล่มหนึ่งโอ้โห รอบนี้หายากนะครับพยายามสะสมมานานมากครับมันไม่ได้จริงๆฮะ ไม่รู้ว่าทำไมมันหายากขนาดนี้เดี๋ยวนี้ แล้วก็มันจะมีบางคนที่เขามีของเหมือนกันนะครับแต่ว่าทักมาหาผมแล้วปล่อยราคาแรงมาก ปล่อยแรงกว่าที่ผมปล่อยอีกนะฮะขนาดที่มาที่ไปไม่ชัดเจนจะมาปล่อยผมแบบเล่ม 1,500 อะไรเงี้ยผมก็บอกโอ้ไม่เอาแล้วครับผม <laughs> นะฮะผมไม่ไหวจริงฮะ ถ้าชัดเจนมาจะไม่ว่าสักคำเลยครับนะเพราะว่าบางคนส่งภาพมาดูแล้ว เนื้อมันไม่ได้ครับเนื้อมันเหมือนแบบทำเก่าอะคุณผู้ชม คือคนมันทำเก่าได้นะของอะไรอย่างนั้นมันทำเก่าได้ครับแล้วถ้าเกิดผมดูแล้วมันไม่โอเคแล้วมันเหมือนกับว่าพยายามทำให้มันเก่าเงี้ยคือผมตีกลับหมดเลยผมไม่เอานะครับอย่างน้อยๆถ้าของเก่าเนี่ยต่อให้ที่มาที่ไปไม่ชัดเจนเนี่ยพอไปพิสูจน์เนื้อแล้วมันเก่าจริงเนี่ยมันก็ยังโอเคนะผมว่ามันยังโอเคนะ แต่ที่แบบทำเป็นเก่าไม่พอแถมที่มาที่ไปไม่ชัดเจนด้วยผมไม่คุยด้วยเลยนะครับ ผมไม่คุยด้วยเลยไม่เอาตีเลยถามว่าเคยโดนไหมนี่ พูดแล้วของขึ้น พูดแล้วของขึ้นเดี๋ยวผมไปให้เอาของที่ผมโดนมาให้ดูนะเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่าอีกทีในวันที่ผมทำวัตถุมงคลนะครับนี่พูดแล้วของขึ้น ไม่ขายแล้วของอ่ะวันนี้เอาแค่นี้แหละ รีวิวแค่นี้แหละแต่ผมจะให้ดูของขึ้นนะ เมื่อกี้พูดอ่ะคุณผู้ชมดู ดูนะครับสิ่งที่ผมเจอ มีดอันนี้โอเคนะฮะ มีดโอเคเลยคือตอนแรกเนี่ยผม ไปดูแล้ว คือประมูลไปแล้ว ผมคิดว่าโอเคแล้วนะเนื้อเท่าที่ดูเท่าที่ส่องดูนะฮะผมจากกล้องเนี่ยเปิดดูแล้วโอเคเลยแต่สิ่งที่คุณผู้ชมได้ดูอะไรรู้ไหมนี่ คุณดูฮะ ดูลายตอก แทบจะมองไม่เห็นแล้วนะครับร่องมันไม่ได้ลึกอย่างนั้นเพราะว่าอะไร เพราะมันไม่ได้ตอกจริงไอ้เล่มที่เอามาให้ผมดูนะแล้วผมจ่ายตังค์นะ นั่นคือของจริงแต่อันนี้คุณผู้ชมลองดูคุณแทบไม่เห็นลายเลยใช่ไหม ที่ทำไมกล้องไม่โฟกัสเพราะมันไม่มีลายอะไรให้โฟกัสเลยเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่อ่ะให้ดูครับนี่สิ่งที่ผมโดนนะฮะ ตอนที่เปิดประมูลมาอีกเล่มหนึ่งแต่พอผมประมูลเสร็จปั๊บจ่ายตังค์แล้วโดนอีกเล่มหนึ่งมานี่ นะถามว่าเจ็บเป็นไหมเจ็บเป็นนะแต่ผมไม่ปล่อยให้ใครทั้งนั้นแหละนะครับ ของที่ผมโดนแล้วผมรู้สึกว่าไม่โอเคผมไม่เคยปล่อยให้ใครแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเล่มเนี้ยผมจะเอาไปเล่าแบบละเอียดชัดๆในวันที่ผมทำคลิปมีด ปกติผมโดนมาผมก็จะไม่บอกใครนะครับคุณผู้ชมแต่ได้เจ็บใจมาก เตือนเป็นอุทาหรณ์ไว้นะครับเวลาที่คุณสั่งมีดกับใครที่เป็นมีดหมอหรือเป็นมีดอะไรก็ตามแต่เนี่ย ถ้าคุณสั่งในภาพเป็นอีกแบบนี้ ในภาพเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ของได้มาเป็นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมดำเนินคดีได้นะครับ ไอ้ที่แบบว่าตอนรีวิวอีกเล่มหนึ่งแต่พอส่งให้อีกเล่มหนึ่งที่ไม่เหมือนกันเนี่ย ก็คือดำเนินคดีได้นะฮะซึ่งถามว่าเวลาปล่อยกับผมเนี่ย ผมจะเอาแบบไหนก่อนที่ผมจะส่งให้ลูกค้าเนี่ยถ้าเกิดทักมาทาง Line ผมก็จะให้ดูก่อน ว่าเป็นแบบนี้นะของเป็นแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าสั่งกับผมผ่านทางโทรศัพท์คุณแม่ถ้าคุณได้เล่มที่ออกอากาศเลย ก็ได้ไปก็โอเคไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเล่มที่ออกอากาศหมดผมจะแจ้งเสมอว่ามันหมดแล้วนะแต่ผมได้ของใหม่มาเหมือนกัน ผมจะแจ้งทุกรอบเพราะฉะนั้นคุณสบายใจได้ถ้าได้จากผมนะ ถ้าได้ของใหม่มารุ่นเดียวกันเก่าเหมือนกันสมบูรณ์ดีก็โอเคคุยกันรู้เรื่องแต่อย่างนี้ไม่ได้คุยอะไรเลยครับคุณผู้ชมสั่งอีกเล่มได้มาอีกแบบดีนี่ ส่วนถามว่าเล่มจริงอยู่ไหนเหรอมันก็เอาไปโชว์อยู่นะครับผมดำเนินคดีไปแล้วนะ ผมดำเนินคดีไปแล้วนะครับ นี่แจ้งความไปแล้ว แต่ก็มิจฉาชีพนะไม่รู้ว่ามันจะยังไง แจ้งไปก็เท่านั้นนะฮะอ่ะโอเค ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วกันแหมมาเดือดตอนท้ายนี่มาของขึ้น เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวรอของใหม่ๆมาแล้วก็เดี๋ยวผมมาลงรีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับท่านใดสนใจนู่นเลยครับเบอร์โทร 063-130-5304 ครับ 063-130-5304 โทรไปเจอคุณแม่ผมนะครับคุณแม่ผมจะรับเนาะโอเคครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ